ราชวงศ์ผม
ครับเดี๋ยวมาหา พี่น้องอยู่มาหาดำสีจุดประมูลนะครับ ครับตัวเลขที่พี่น้องคุยกันมันบ่ไหวหรอกเด้อ ครับรอฟัง เวลาจริงนะครับ องศาบออำนวยครับแต่ว่าหางเบาได้ ครับขีดดำๆน้อยๆก็จะมาหาพื้นป่าพื้นลางนะครับ หลุดลงมาทางด้านขวาของขีดดำๆน้อยๆ หลุดลงมาเป็นผ่าแจ้งภาคล่างๆนะครับ ใช่แล้วครับ ตึง
ออมสินหัวเนี่ยบอกว่าออมสิน ดังดัง เอาหัวลงไปซุกมาหามันชื่อเรียบน้อยเดียว แห้งบัวขึ้นไปหน่อยนึง
ขึ้นสูง ลงช้าๆผมไปได้หลาย เพราะฉะนั้นสราชวงศ์ จงโชคดี3 2 1ไป
ประมาณสราชวงศ์ครับผม ลุ้นกันลุ้นกันครับผม
การเดินทางถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ รอลุ้นจังหวะต่อไป ตอนนี้เขาครับ แต่การลดระดับถือว่าเบาได้นะครับ
ลุ้นนำกันครับผมกับทีมงานส. ราชวงศ์ครับ
ตำแหน่งงานอยู่ในฝ่าพื้นเท่าๆ คอยตีคอยวนคอยโยกคอยหมุน250ผ่านไป ถ้าพี่น้องเบิ่งมามันอยู่ที่น้ำเงินอยู่ล่างๆเด้อหางมันอยู่ทางขวานะครับ เอาน้ำเงินล่างๆพี่น้องหางมันอยู่ขวานะครับ ทำให้ความสนใจนำ น้ำเงินว่าสีล่างๆเนี่ยครูคือว่าป่าจะแจ้ง ครับลงในจุดที่ถือว่าโล่งโล่งพอสมควรครับฟังนี้ คอยตีคอยวนหมุนตีวงแยก300ผ่าน ครับลุ้นกันครับ ลุ้นกันเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งนะครับดูให้ดีดูให้เบิ่งไฟเบิ่งในที่โล่งนะครับ ให้ความสนใจมากๆ
มันเปิดหมวกเลย
อยู่ที่หมู่ครับ
330ผ่านไป เริ่มโตกันมาหาพระพื้นเท่า หลังจากที่เขามันอยู่นี่พื้นแจ้งไปเข้าลงมาเด้อ ที่แจ้งข้อมูลรับรางวัลนะครับ
เอาเดี๋ยวมันไปเห็นต้น
โตเข้าไป อยู่ในห้องที่แจ้งข้อมูลครับ ครับเดินกันไปเรื่อยๆ
420
ครับเดินนะครับพี่น้อง ให้ความสนใจมากๆ
เกียน
เดี๋ยวมันจะเป็นภาพที่เข้าขึ้นมาอีกจักน้อยนะครับ เหยียบลงมามองงานแล้วครับหลังจากเข้าพื้นแล้วที่ป่าสี ออกสีขาวๆบางๆนะครับตอนหาเราจะไปหาไม่รู้ไหนไปจากที่นั่นนะครับ เอาที่ผ่าน
ดูเลย400ครับ
ครับเบิ่งกันพี่น้องเด้อ ให้ความสนใจมากๆให้ความสนใจมากๆ400ผ่าน กำลังจะเบียดมาเป็นพักป่าสีน้ำเงินด้านซ้ายของเจ้าน้ำเงิน 10 วิผ่าน คอยดูคอยวนลดระดับนิ่มๆเบาๆนำทำอะไรอยู่กลางอากาศนะครับ ตามลงมา พี่น้องครับ 420
120ครับส.ราชวงศ์ครับผมสุดยอดมากๆครับผม